นิยายเรื่อง เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ
ตอนที่ยี่สิบเอ็ด โดนเรียกตัวกลับ ไปอาบน้ำเหอะ จะแปดโมงแล้ว ผมบอก เพราะอีกชั่วโมงกว่าๆเราก็ต้องเริ่มทำงาน ขอนอนต่ออีกนิดได้ไหม เพราะทำเก้าหมดพลังงานไปเยอะเลยอะ เก้าซุกตัวเข้ากับอกผมเหมือนเด็กๆ ผมยิ้มให้กับการกระทำนั้นอย่างมีความสุข แปดโมงครึ่งเดี๋ยวพอร์ชปลุกนะ ผมต่อรอง เพราะไม่อยากให้เสียงาน ครับ เก้าตอบรับอย่างว่าง่าย ก่อนจะรั้งเอวผมไปกอดไว้ ผมใช้มือลูบเส้นผมนุ่มของเก้าอย่างหลงใหล กลิ่นชมพูอ่อนๆที่ผมได้สูดดมทีไร ก็รู้สึกอยากเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว เราสามคนทำงานที่อยุธยาได้ประมาณสองอาทิตย์ ทุกอย่างก็ราบรื่นดี ถ้าไม่นับรวมกับอาการหึงบ้าหึงบอของเก้า เวลาที่เห็นผมอยู่กับเจ ซึ่งมันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมรู้ว่าเก้าพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ช่วงหลังๆก็ใจเย็นขึ้นเยอะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะแอบหยิกก้นผมบ่อยๆ แม่งโคตรโรคจิต เวลาเก้าทำงานโคตรจะจริงจัง อาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นโปรเจกต์แรกที่มันได้ทำอย่างเต็มตัว เลยต้องพิสูจน์ฝีมือให้ท่านประธานเห็น ผมไม่เคยถามเก้าเรื่องครอบครัว แล้วเก้าก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง มันคงจะเป็นเรื่องส่วนตัว เกินกว่าที่เราจะก้าวก่ายเข้าไปยุ่งได้ แต่ที่ผมสังเกตเห็น คือเก้าจะทำหน้าเครียดทุกครั้งที่พ่อมันโทรมา มีอะไรหรือเปล่า ผมถามทันทีที่มันวางโทรศัพท์ คิ้วหนาของมันขมวดแน่นผิดปกติ มันไม่ใช่อาการไม่พอใจเหมือนครั้งก่อนๆ แต่มันเป็นอาการสงสัย คลางแคลงใจเสียมากกว่า ท่านประธานตามตัวผมกลับ เวลาที่อยู่กันสามคน เก้าจะเรียกพ่อตัวเองว่าท่านประธานเสมอ อ้าว แล้วงานล่ะครับ เจถามขึ้น แต่ในมือก็ไม่วางดินสอ ยังคงเขียนสูตรอะไรยุกยิกยุกยิกเต็มกระดาษที่วางราบกับพื้น ท่านประธานให้ผมกลับไปคนเดียวก่อน ผมแอบมองหน้าเก้า รู้ทันทีว่ามันกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่บ้าง หลักๆคงงงว่าพ่อเรียกตัวกลับทำไม อีกเรื่องคือห่วงที่ผมจะต้องอยู่กับไอ้เจ อ๋อ งั้นคุณเก้าก็ไม่ต้องห่วงทางนี้หรอก เดี๋ยวผมกับพอร์ชช่วยกันจัดการเองครับ เจบอกแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากที่หัวหน้าทีมต้องกลับไปก่อน ความจริงตอนนี้งานหลักๆเก้าก็แบ่งไว้ให้เรียบร้อย มันค่อนข้างวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ส่วนคนที่ลงมือทำคือผมกับเจ แต่เก้าจะเป็นคนดีลงานกับลูกค้า รับรายละเอียดต่างๆมาส่งงานต่อให้พวกผมทำ โดยเก้าจะช่วยเป็นเรื่องๆไป ในเรื่องของการทำงาน เราสามคนถือว่าทำงานเข้าขากันได้ดีทีเดียว ถ้าธุระทางนั้นเสร็จผมจะรีบกลับมา แล้วต้องกลับวันนี้เลยเหรอ ผมถาม เก้าพยักหน้ารับ หน้าเริ่มเครียดกว่าเดิม เดี๋ยวกูไปช่วยเก็บเอกสารแล้วกัน เผื่อต้องใช้ ผมหาข้ออ้างไปทำงานห้องเก้า เจเหล่มองแล้วยกยิ้มอย่างรู้ทัน เก้าเดินนำออกไป ผมอดหันไปทำหน้าแทงศอกใส่เจไม่ได้ หมั่นไส้จริงๆ รู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ แถมยังไม่ยอมให้ผมบอกเก้าอีกนะว่ามันรู้เรื่องของเราแล้ว แต่เห็นทีคราวนี้จะไม่บอกไม่ได้แล้วล่ะ เก้ามีหวังไมเกรนแดกชัวร์ ถ้าจะเครียดทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องผมไปด้วย พี่พอส ทันทีที่ปิดประตูห้องได้ เก้าก็ตรงดิ่งเข้ามากอดผมไว้ อะไรของมึงเนี่ย อึดอัด ผมทำเป็นดุมัน แต่ก็กอดกลับ ไม่รู้สิ ไม่อยากห่างเลย รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ ผมไม่อยากกลับไปเลยอะ ตลกละ ไม่ใช่เด็กๆ ท่านประธานคงจะให้รายงานเรื่องงานนั่นแหละ ก็รู้ แต่ผมไม่อยากให้พี่อยู่กับไอ้บ้านั่นสองคนน่ะ เก้าทำหน้าหงิก ย่นจมูกใส่ ตลกชะมัด นึกย้อนเวลาไปถึงช่วงเวลาที่กัดกันเหมือนหมา ผมก็อดขำไม่ได้ ที่มันมีโมเมนต์ของความรักเข้ามาแทน ทำไม กลัวกูจะไปปล้ำมันหรือไง กูกัดของมึงขาดแน่ มึงลองแรดดูสิ ไอ้สัตว์ กูว่าละ ไม่น่าหาเรื่องเลยกู เก้าทำหน้าโคตรจริงจัง ตาแข็งกร้าว ผมอดเสียวๆที่น้องชายไม่ได้ ไม่อยากจะคิดสภาพ ถ้าเก้าเป็นบ้าขึ้นมาแล้วกัดของผมจริงๆล่ะ ปล่อย จะไปทำงานแล้ว ผมผลักเก้าออก ก่อนจะเดินไปนั่งที่โต๊ะทำงาน เพราะไม่อยากให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว ถ้าไม่รีบเตรียมเอกสาร เก้าอาจจะถึงกรุงเทพมืด อย่านอกใจนะ เก้าเดินเข้ามากอดผมจากด้านหลัง เอาคางเกยไหล่ทำเสียงอ้อน จะนอกใจไปไหนได้ล่ะ เจมันก็รู้อยู่ว่าใครเป็นใคร ผมตัดสินใจบอกเก้าออกไปด้วยน้ำเสียงแข็งๆ ไม่ใช่ไม่พอใจนะ แค่อยากแกล้ง หมายความว่าไงอ่ะ เก้าทำตาโต เดินอ้อมมานั่งบนโต๊ะที่ใช้ทำงานชั่วคราวแทน หูไม่ดีหรือไง หรือโง่ ทำไมเข้าใจยากนัก ไอ้เจรู้แล้วเหรอ เออ รู้ตั้งนานแล้ว ผมบอกซ้ำให้มันหายโง่ รู้ได้ไง ใครบอก รู้เองหรือพี่บอกมัน จะตื่นเต้นอะไรปานนั้น รู้ก็คือรู้ไหมล่ะ จะให้ทำไหมงาน จะกลับไหมกรุงเทพ ลงไปเดี๋ยวนี้เลย ผมสั่งเก้าให้ลงจากโต๊ะ ไอ้บ้านั่นจูบเหม่งผมดังจ๊วบ ก่อนทำเพลงออกไปเก็บเสื้อผ้า ส่วนผมก็รวบรวมงานให้ เผื่อมันต้องเอาไปรายงานที่ออฟฟิศ เดี๋ยวจะรีบกลับมานะ เก้าจับหัวผมโยกไปมา เจยืนงง สายตาแอบหันมาถามผมว่า มันรู้แล้วเหรอวะ อืม ขับรถดีๆ ถึงแล้วบอกด้วย ผมบอก เก้าเหลือบมองไปที่เจแวบหนึ่ง เจแกล้งเสมองไปทางอื่น แล้วมันก็ขโมยจุ๊บแก้มผม <laughs> ไอ้แฟนบ้า ไอ้แฟนน่ารักเอ้ย ผมแอบเอะใจเล็กน้อยที่พ่อตามผมกลับมากรุงเทพด่วน ทั้งๆที่แผนงานก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยอย่างที่กำหนดไว้ ผมคิดอยู่แล้วว่ามันต้องไม่ใช่เพราะเรื่องงาน เก้า นั่งก่อนลูก วันนี้แม่โทรเรียกผมให้กลับมากินข้าวที่บ้าน เมื่อมาถึงผมเลยตรงดิ่งเข้าบ้านเลย หูยแม่ทำอะไรเยอะแยะเนี่ย ของโปรดเก้าทั้งนั้นเลย แม่ผมมีอาชีพเป็นแม่บ้านครับ พ่อไม่เคยให้แม่ไปยุ่งกับงานที่บริษัท เหมือนจะกักแม่ไว้เพื่อดูแลตัวเองโดยเฉพาะ ถ้าอยู่ที่บ้าน ครอบครัวของเราก็นับว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นในระดับหนึ่ง คนภายนอกที่เจออาจจะมองว่าพ่อผมดุและเข้มงวดกับผม แต่ถ้าอยู่ในรั้วบ้าน ยังไงแม่ก็คือที่หนึ่ง พ่อล่ะครับ ผมถามหาคนที่โทรตามให้ผมรีบกลับจากอยุธยา ยังไม่เห็นกลับจากบริษัทเลยลูก เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเถอะ ผมรีบนั่งลงอย่างว่าง่าย นึกถึงกับข้าวฝีมือแม่ที่สุด กินช้าๆสิลูก เดี๋ยวก็ติดคอ แม่ปราม ผมทำท่าเหมือนอดอยากมานาน ก็มันอร่อยอะแม่ เดี๋ยวเก้าจะกินให้เกลี้ยงเลย ผมประจบ อร่อยก็ไม่มากินบ่อยๆ มัวแต่ไปกินข้าวกับสาวที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะเคยกลับบ้านมากินข้าวกับแม่บ้างเลย แม่ประชด สาวที่ไหนละแม่ แม่ก็รู้ ผมกลืนประโยคที่จะพูดต่อลงไป พร้อมกับข้าวในปากอย่างฝืดๆ ทั้งพ่อและแม่รู้ดีว่าผมไม่ได้ชอบผู้หญิง รู้ว่าเก้าชอบผู้ชายน่ะเหรอ แม่ทำสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด มันยากที่จะยอมรับนะ กับการที่ลูกชายคนเดียวเหมือนจะไม่สามารถมีทายาทสืบต่อกิจการได้ ครับแม่ ผมยอมรับออกไปตรงๆ เก้า เก้าคิดดีแล้วเหรอลูก แม่ว่าเก้า แม่ครับ เก้ามีแฟนแล้ว แล้วคนนี้เก้าก็จริงจังด้วย ผมนึกถึงใบหน้าคมเข้มของคนปากร้าย พูดแล้วก็คิดถึงจัง ป่านนี้จะกินข้าวหรือยังก็ไม่รู้ แล้วไอ้เจอะไรนั่นจะไว้ใจได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก แต่พ่อเขา แม่จะพูดต่อแต่ก็ต้องชะงักเพราะเสียงที่แทรกเข้ามา ไปเลิกกับมันซะ ผมหันขวับ พ่อเดินเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้าบึ้งตึง แถมยังขึ้นเสียงกับผมทั้งที่ไม่ใช่บริษัท ปกติแล้วพ่อไม่กล้าทำตัวแบบนี้เวลาอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เห็นอุปสรรคของความรักเก้าพอร์ชแล้วใช่ไหม เหมือนจะคุณพ่อจะไม่ยอมรับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ